สวัสดีครับ กลับไปให้กับรายการ Soupper Sub ครับคราวนี้นอกสถานที่ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วเพราะมาที่งาน Trade Day สองพันยี่สิบสี่ ครับผม วันนี้ซุปจะพาเดินดูว่างานเราเป็นไงบ้างแต่เหมือนเดิมครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับสองฮะน้องเขาจะแปะลิงก์ไว้ให้มันจะบอกทุกสิ่งอย่างว่าตอนเนี้ยเราเปลี่ยนชื่อในส่วนของตัว Facebook แล้วนะ Group Break Open Chat อะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นสำคัญสุดเลยคือลิงก์ข้างล่าง รวมไปถึงสิ่งใหม่ของเราหลังจากงาน Trade Day เราจะเปิดตัวเป็นทางการก็คือในส่วนของ Super Sub Playground ครับ ซึ่งมันจะมีทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ อยากรู้ว่าคืออะไรเพื่อนต้องติดตามดู แต่กลับมาเรื่องของ Trade Day ฮะ วันนี้เรามีทั้งหมด ห้าสิบสี่ บูธ ห้าสิบสี่ vendor ว่างั้นเถอะ ห้าสิบสี่ vendor เจ็ดสิบ กว่าโต๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาดูกันนี่ตอนนี้ซุปอยู่ที่backdrop แต่ถ้าตามซุปมาเนี่ยมันจะเห็นว่าตอนเนี้ยอันนี้คือเรามี Arcway ซึ่งเนี่ยจะเป็นครั้งแรกนะครับที่เราร่วมจัดกับงาน ที ซี จี ด้วยในส่วนของทาง Kids and Kids แต่ว่าเนี่ยจะให้มาดูในส่วนของโซน Trade Day ซึ่งตอนนี้บอกได้เลยว่าคนตั้งบูธก็เยอะ คนมางานก็เยอะ รวมไปถึงวันนี้พิเศษสุดเลยเป็นครั้งแรกเลย Official Card ก็คือมีการ์ดในส่วนของคุณรีซอร์ด้วยแต่เนี่ยอ่ะซึ่งถ้าดูข้างหลังเนี่ยจะเห็นมีทั้งหมด ห้าสิบสี่ เจ้า เยอะมาก แล้ววันนี้ครึ่งหนึ่งทุกคนรู้จักกันหมดเข้ามาทักทายเข้ามา say hello ซึ่งใครดูอยู่ถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงฮะ ปีหน้าเรามีอีกแน่ ปีหน้าเราจะทำให้ใหญ่กว่านี้อีกแน่ เพราะฉะนั้นต้องคอยติดตามเพราะฉะนั้นสำคัญสุดเลยคือในส่วนของโซเชียลมีเดียและขณะที่ซุปถ่ายอยู่เนี่ย คนก็ยังทยอยเข้ามาเรื่อยๆ คนยังเอาการ์ดเข้ามา trade กัน คนยังเข้ามาทำกิจกรรมกัน รวมไปถึงเหมือนที่บอกครับว่า คนเพียบเลยทั้ง ห้าสิบสี่ บูธซึ่งเดี๋ยวน้องเขาลงในส่วนของบรรยากาศของทุกบูธอยู่แล้วแหละ เพราะถ้าซุปเดิมทุกบูธก็อาจจะนานเกินไปถูกไหมฮะ น่าจะเยอะสุดแล้วมาตั้งแต่เราเคยจัดมาเยอะกว่าปีที่แล้วอีก Hopefully ปีหน้าหวังว่าปีหน้าจะเยอะขึ้นกว่าเดิม ที่สำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับ นอกจากเป็นการซื้อขายการ์ดแล้วซุปจะบอกให้ว่าตอนนี้เองในประเทศไทยเราเองนะ บริษัทที่ผลิตการ์ดของคนไทยเองทีมไทยก็มีบริษัทไทยที่ผลิต supply ไม่ว่าจะเป็น top load แม่เหล็กอะไรก็มีและรวมไปถึงการ์ดเมืองไทยก็มีเพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกครับว่านอกจากสมมติมา Trade Day มาดูการ์ดซื้อขายกันแล้วตอนนี้ในไทยเองอ่ะมีทั้งซัพพลายเออร์ที่ผลิตพวก protection top load อะไรเอง มีทั้งการ์ดฟุตบอลของคนไทยเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยเองก็ไม่ได้แพ้ที่ไหนเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่เคยมานอกเหนือจากการ์ดแล้วเหมือนที่บอกฮะสามารถมาเดินดูมารู้ว่าตอนนี้เมืองไทยเป็นไหนรวมไปถึงช่วงหลังเราร่วมจัดกับ ที ซี จี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของน้องๆที่ชอบการ์ด ที ซี จี ด้วยการ์ดอะไรเข้าไปด้วยผนวกด้วยกันคนมันก็เลยเยอะมากครับอยากให้สักครั้งหนึ่งถ้างวดนี้มาไม่ทันคราวหน้าแนะนำครับอยากให้มาลองเดินดู อันนี้ครับคือบรรยากาศคร่าวๆของงานเหมือนที่บอกฮะสำคัญสุดเลยสองเรื่องคือกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยสองกดติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียแล้วครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งหมดเลยซึ่งน้องเขาแปะลิงก์ไว้แล้วรวมไปถึงในส่วนของ Super Sub Playground แล้วก็แต่เพราะว่าไม่ว่าทุกครั้งที่เราจะมีกิจกรรมเราจะมีจับฉลากแจกของหรือแม้กระทั่งงาน Trade Day อย่างนี้ทุกอย่างมันจะผ่านโซเชียลมีเดียครับเพราะฉะนั้นสำคัญจริงๆเลยอยากจะฝากให้กดติดตามแล้วเดี๋ยวคราวหน้าซุปมาใหม่ครับกลับไปเปิดกล่องเลยเดี๋ยวคราวหน้าว่ากันครับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ